ได้เองก็แย่
เข้าแดงปะ
Everything is worth cherishing.
ไม่มี damage ตัวนี้ไม่มี damage นี่พี่โดนมาเข้าแล้ว
ชิบหา ยมาดิสัตว์มาดิกามาดิ
ไม่ตายหรอก
มันเจ็บกว่ามันเจ็บ โอ้ยโดนไปดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยขอโทษลืมไปไอ้เหี้ยว่ามี damage ในหิงโต
The forest has
ผมไม่มี damage ในต้นต้นเกม
every
แค่ตัวโง่ตัวตัวหนึ่งเลยอะต้นเกม
จบจบล่างไอ้สัตว์จบล่าง จบล่างไปเลยมันดึงออก
มันครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอด
อืมจบล่าง
need.
อืม ทำน้ำพี่อะไรคิด
ใจเย็น
ยิงแม่งเลยเฮ้ยเบลดัม
ใจเย็น
ปุ๊บ
มาดิมาดิ มาดิ
ต่อไปนะ
รอดูตีนด้วยนะระวังนะ
และเคลียร์และและเสร็จก่อนนะ
จบล่างนะระวังนะ
เดินอยู่นะ
งัดกูอีกแล้วจ้าไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยมาแล้วมันเสร็จแล้วมันเสร็จแล้ว
มีเอ้ยพี่พี่บอกยืนไหวนะ ได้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 
โอ้ยมันจะตายแล้วโอ้ยตายนะสวย
เอ้ยเอ้ย
As I once again serve.
รอก่อน
กูไม่ให้กลับไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
สวย
เห็นปะ
อุ้ย อุ้ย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 อย่าแตกเก็บกู
อุ้ยไม่ได้กลับไม่ได้กลับ
อย่าแตกเก็บกูกูจะไม่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ กูไม่ให้กลับกูไม่ให้กลับไอ้สัตว์
เอาดิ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 
เฮ้ยฆ่าแม่งดิไปมาฆ่าแม่งดิ
เดี๋ยวอะไรสัตว์เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวนี้ก็ได้เนี่ย
นี่นี่นี่เอาดิเอาดิ
เอากูละเอาพี่หมวยพี่หมวยไม่เอาพี่หมวย
ไอ้เหี้ยกูโดน
Slumber
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อมไอ้สัตว์ป้อมดีไม่ใช่ป้อมดี
Changed curiosity.
ขอ
ไป
ไอสัตว์แล้วเรียกกูไปฆ่าให้คนนึงเนาะ
แม่งเอ้ย กลับก่อนเลย
พอแล้วกีบกลางไอ้สัตว์ไม่ต้องแท็กแล้วไปไปไปบนไป
สลับ
เหี้ย จะสี่น้อยล่ะวันเนี้ยเกม
<laughs>
The forest has everything you will ever need.
จริงๆมีแท็กบนด้วยรับดีเหี้ยมึงเข้าใจภาษาไทยด้วยเฮ้ย เฮ้ยมันอยู่เนี่ย
โหเยอะเยอะเกินเยอะ
กำลังไปนะเมียนตีแล้วไอ้เปรมเข้าแรดเข้าหลัง
อย่าหวั่นอย่าหวั่นอย่าหวั่น เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว กลัวอะไรมาดิ
โอ้ย
Everything
มาดิครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วจูเนียร์มี
cherishing.
damage หน่อย
กำลังไปกำลังไป
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
สัตว์โดน
ยไอ้เหี้ย
ฆ่าครับผม
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
โหดจัดโหดจัดโหดจัดอะไรเก็บ
ไอ้เหี้ยเอานี่
เอาดิตายเลยโอ้ยโอ้ยถอยถอยออกมา
เหี้ย
ถอยมา ไม่มีตีไม่มีตี
ไอ้เหี้ย
มาแล้วปากมาแล้วปากมาแล้วเอาข้ามันเพื่อนข้ามันเพื่อน
นี่นี่
สโลแล้วสโลแล้วสโลไม่โดนสโลไม่โดนสโลไม่โดน
อีสัตว์
โอ้ยตีหนีแล้วว่ะไม่ใจเลยว่ะปกติก็มีไว้ฆ่าไม่ใช่หรอ เมื่อกี้เพลงจะหนีเจอติผมใบ้ไปอ่ะร้องไห้
เอ้ยป้อมป้อมคลิปเข้า
Sow the seeds of happiness
ขีบข้างก็เอาดิกายอุ้ยอุ้ย
in your
เราอยู่เนี่ยเอ้ยงั้นหน่อยดิ ขอบใจที่งัดเรา นี่แน่ใบแล้วใบแล้วใบแล้ว
นี่นี่นี่ส่งสิงโตไปแล้ว
ไปแล้ว หัวแตกหัวแตกแอร์จะระวังขาระวัง
อ้าว Elandor
เอาหัวทิ่มหัวทิ่ม
หัวหัวเต็มเลยหัวเต็มเลย
ไปไปเข้าเข้าป้อม อืมไอ้เหี้ย
หัวเต็มเลยหัวเต็มดูเฮ้ยอยู่นะ เพื่อนกลับมาเพื่อน จะมาช่วยเองแล้วมาแล้วครับมันกู้โลกแล้วข้าไปไม่โดนข้าไปไม่
โอ้โห โห
ไอ้เนี่
โดน
ว้าว
ยไอ้เนี่ยแจกไอ้เหี้ยไอ้เนี่ยแจก
เฮ้ยเปล่าแจก
เหี้ยอะไรวะ
อุ้ย
สวยพี่ไหว
เร็ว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 ตีมัน
ไปถอย
โอ้
โอ้ยเหี้ยเนี่ยแจก
โห
โอ้โห แครี่แจ
โอ้โห โอ้เต็มเลยร้องแจก
สวยกันแบบว่าแหลมเปียสดึงกี้เนี่ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรครับเนี่ย
กำลังไปกำลังไม่มีไม่มีจับนะยี่สิบวินะ
มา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 ไปแล้วไปแล้วโป้ง
เอาดิเอาดิ
เอาดิ เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเท่
เอาดิโอ้โหไอสัตว์อาติเอาไอ้เหี้ย
ไอ้ ตายวะ
เอ้าบินไปไหนแม่งเนี่ย
โจเนี่ยมึงงานติไม่ถูกจังหวะ
อะไรของมึงวะ
มึงกันติเอ้ยสวย
อ้าวโง่ไอ้เหี้ย
มันดองไปเปล่ายมโรค
Queen slumbers because of a child's innocent curiosity.
นะจ๊ะ แตกหนึ่งใครตายวะ
เข้ามาดีกูเอาในป้อมเนี่ยเอาดีๆ
ใครตายวะ
เดี๋ยวตาหน้ากูไม่เล่นแล้วที่กูงอนเลย
<laughs>
ใครตายวะ
เนี่ยวะ
ใช่เหรอ หล่อเท่อะ
สัตว์
เป็นหลังได้เป็นหลังให้ได้
กูยิงกูไม่โดน
จะเอาปะล่ะสัตว์จะเอาปะล่ะดุงแล้วแล้วโอ้โห
ฉันก็ โอ้ยโคตรกระตุกอ่ะโคตรกระตุกอ่ะไอ้ศพไอ้ศพที่สองไม่ได้ ใครยิงเซิร์ฟวะ
มีศพอีกหนึ่งแน่
เฮ้ยใครยิงเซิร์ฟไม่รู้ใครยิงเซิร์ฟไม่รู้เลยไม่ได้เลยกระตุกมาก
เอ้ยหูเอเลนหูได้แค่นี้นะไม่มีจับนะ
เอาขึ้นได้นะขึ้นได้นะ
เดี๋ยวเคนแม่งตายให้ เอาไอ้เหี้ย เราด้าม เราด้ามทำอะไรอ่ะ
แครี่ไม่มี damage ติดบ้านปะวะเฮ้ย
ไม่ได้ปรับ
อุ้ยปุ๊บปั๊บรับโชค
An enemy has been
ปุ๊บปั๊บรับโชค
เฮ้ยควายมึงออกไปเฮ้ยเดี๋ยวเราขึ้นไปมาดิบ้าบ้ามาเร็วเติมเลือด แซงกับเราเอ้ยกูเล่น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  มึงก็เกินไปเฮ้ย
Your team has
ไม่เอาตัดเลือดนะไม่มีตัวไหนใช้เลือด
ไปแล้ว
ออกฟอร์ ตี้ดีกว่า
Everything is worth
เนี่ยไม่ไหวเพื่อน
มานะหมด
ไม่ไหวเลยจ้าไม่ถึงอ่ะไม่ไหวเลยจ้าไม่ถึงอ่ะไม่ไหวเลยจ้าไม่ถึงอ่ะ
อืม
ตีบ้านสิครับแครี่ครับ
ของขึ้นเอาของเบ้าไอเลน
แครี่ตีบ้านสิครับ
เดี๋ยวไปยืนให้
กูตีแล้วไงสัตว์
<laughs>
แครี่ตีบ้านสิครับ
มาเอาดาร์กมา
แต่แต่วันนี้รีแกวันนะแหลกมาก
ตอนนี้ไม่เล่นแล้วที่เป็นด่า
Seeds of and harvest
แน่งอน
เป็น
joy.
เลยวะ
น้อยใจว่ะ
แต่พอเกมกูเล่นดีไม่ชมไอ้สัตว์
ก็ชมแล้วโอ้ยเดี๋ยวช่วยด้วยเนี่ยแครี่ไม่เติมเพื่อนเลย
โอ้ยมันแย่งเราเอาไหมเอาเราได้
มามามาเดี๋ยวใบให้เนี่ยมึงรอเข้ากูใบเองเพื่อนแต่กูไปพีชีพเพื่อมึงเลยนะเว้ย
จะจับตัวไหนว่ามา
เนี่ยกูพีเนี่ยไปเลย อ่าแต่มึงจับเพื่อนกูตอนนั้นอ่ะ
เอ้ย เคนเรา ในหูไอ้
ไอเนี่ยออก
โอ้ยเกือบตาย
สัตว์เอ้ยเลย
กูใบให้แล้วมันไม่ออกวะ
กูอีกแล้วไอ้เหี้ย
รอคลิปบอกเลยรอเบนเข้าเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไม่เป็นไรพี่หมวยจับไปอย่างเงี้ย
จับยันชาติหน้าเลยเอาดิ
โอ้ย โหดจัด โหดจัดขนาดมาแล้วจ้าพี่มาแล้วจ้าเด็กๆพี่มาแล้วจ้า
จับตัวนี้ปะล่ะ
ไม่กลับบ้านดีกว่า
ต้องจับก็ได้มั้งตีบ้านดีกว่ามั้ง
โอ้ย
โอเคตอนนี้ขอดีแกไป
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ก่อนเลย
โอ้ผมตายค่อยจับอะไรวะ
เหี้ย
จับเพน อุ้ย ยีน่า
ตุ้มตุ้มตุ้มระเบิดโลกหัว
ที่ ทีมาแล้วทีมาแล้วจบแล้ว
จบไงเฮียที่โถเมดกระแทง
จบอะไรอ่ะ กูมี damage ตีบ้านไอ้สัตว์ เอาเอามาดีก็มาดีครับก็มาดีครับ
ไอเบมข้ามมาเลยเบม
ปุ้งเข้ายมโลก ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตีป้อมกลางตีป้อมกลาง
โหเอเลนไม่ตีป้อมไอ้เหี้ยตายไม่เอาตายไอ้สัตว์มาดิเหี้ย
มาเด็ครับเฮ้ย
มาดิ
อยาก
มากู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 มา
มาจ้าโนหนึ่งเป้าเฮ้ยพูดเล่นนะ
เบมไม่เอาวะ
ไม่เอาเชี่ยเลยอ่ะเก็บไว้ก่อน
มาดิ
ไม่มี damage เลยยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย
Ease the pain,
เออช่วย ไปเก้าแล้ว
but will not heal the wound.
ขอไม่ได้อะ
มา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  carry ทำประโยชน์หน่อย
ไม่ยืนให้แล้ว
ออก damage แล้วกันไม่ออกของเยอะแล้ว
อุ้ยถอยถอยถอย
โอ้ยกระตุกชิบหายเหี้ยไอโฟนจริงปะเนี่ย
คลิปเข้าแล้วบอกนะ
เอ้ยทีมหายอะ
เอา
เซโก เซโกอ่านโกด้ามาโก
โอ้ยเฮียจับได้ตัวเนี้ยเอาตัวเนี้ยกัน
ใบแล้วใบตัวใหม่แล้วไม่โดนใบไม่โดน
ป้อมป้อมไอเนี่ยไม่ตีป้อมไอเฮียเนี่ยไม่ตีป้อม
ทำไมวะ
เอาไอสัตว์นี่ไงเหี้ยวาที่ตายเนี่ย
น่ะไม่ตีป้อมเห็นไหม
วาที่ตายเนี่ยเฮ้ยเอาเป้า
โหกูเกือบตาย
เอากูเป้า มึงได้ไปเป้ายมโลกกันตี้อ่ะ ใช่ไหมวะ เฮ้ยรีบตีบ้านรีบตีบ้านดิโห อะไรเนี่ย
Shut down. Victory.